สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ นักกายภาพบำบัดนะคะ ประจำศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดและสมองคินนะคะ อยู่ที่ไหนนะน้องเตย
อยู่ที่ซอยนาคนิวาส18 ค่ะพี่เติร์ดหรือว่าลาดพร้าว 71 เนาะหาง่ายๆ
ค่ะ
search Google Map เจอเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรคะน้องเตย
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการปรับสภาพบ้านอย่างไรนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าเราควรที่จะปรับสภาพบ้านอย่างไรเมื่อเวลาผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเนี่ยต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสภาพบ้านเนี่ยควรจะมีลักษณะอย่างไรที่จะเหมาะสมกันนะคะ
ใช่ค่ะ เริ่มที่สภาพบ้านภายนอกเลยเนาะอย่างที่เราเห็นนะคะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยอาจจะต้องมีการเคลื่อนย้ายตัวโดยใช้วีลแชร์หรือรถเข็นนั่งเนาะที่สำคัญเลยที่เราต้องมีคือทางลาดค่ะพี่เติร์ดเนาะเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายตัวเข้าบ้านเรานะคะ
ค่ะ
สัดส่วนของทางลาดเนี่ยควรจะเป็น1:12ซึ่งหมายความว่าความสูงของทางลาดเนี่ยถ้าจะสูง1เมตร
ค่ะ
ทางลาดต้องยาว 12 เมตรค่ะ
อ่า
เพื่อไม่ให้ เกิดความลาดชันจนเกินไปหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะและในกรณีที่ผู้สูงอายุของเราเนี่ยเดินได้เนาะแต่ว่าไม่มั่นคงเนี่ยก็ควรจะติดตั้งราวตั้งค่ะ
ค่ะ
สูงประมาณ 80-90 เซนติเมตรเพื่อเอาไว้พยุงหรือเป็นแรงเหนี่ยวให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเดินเข้าบ้านได้นะคะพี่เติร์ด
แล้วก็แบบว่ากันเวลาเขาแบบจะตกออกด้านข้างด้วยใช่ไหมคะน้องเตย
ใช่ค่ะพี่เติร์ด
แล้วคราวนี้นะคะเราลองมาดูสภาพภายในบ้านกันนะคะ เริ่มจากประตูก่อนเลยนะคะ
อืม
ลักษณะของประตูนะคะควรที่จะมีความกว้างตั้งแต่ 90 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าเวลาเราเข็นรถเข็นขึ้นมานะคะ ความกว้างของประตูเนี่ยจะได้กว้างพอที่จะให้รถเข็นเข้ามาได้ หรือในกรณีที่ของผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุนะคะ
อืม
ที่จะต้องมีไม้ช่วยในการเดินใช่ไหมคะน้องเตยบางทีประตูแคบๆเนี่ยเขาอาจจะเข้ามายากเนาะแล้วก็เสี่ยงที่จะสะดุดล้มได้นะคะ
อืม
ฉะนั้นประตูเนี่ยควรที่จะมีความกว้างตั้งแต่ 90 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะอย่างที่2ก็คือไม่ควรที่จะมีธรณีประตูนะคะเพื่อป้องกันการสะดุดล้ม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ ในส่วนของระดับพื้นที่ธรณีประตูนะคะที่ประตูเนาะในบ้านกับภายนอกข้างนอกบ้านเนี่ยควรที่จะมีลักษณะระดับที่เท่ากันนะคะ เพื่อป้องกันที่ว่าเวลาเขาเดินมาแล้วเขาอาจจะสะดุดเวลาก้าวขาขึ้นมาได้นะคะ
อ่าใช่ค่ะ
อย่างสุดท้ายเลยก็คือใช้ประตูบานเลื่อนนะคะ จะมีความสะดวกและปลอดภัยและประหยัดพื้นที่มากกว่าประตูแบบบานเปิด อย่างที่ทราบมันก็คือเวลาเรามีอายุมากแล้วนะคะ หรือคนไข้ที่แบบมีภาวะอ่อนแรงเนี่ยแล้วเขาจะต้องมาออกแรงในการผลักประตูออกไปอีก
อืม
แล้วความกว้างของประตูที่จะผลักออกไปเนี่ยเขาอาจจะไม่มีแรงมากพอที่จะผลักประตูไปได้
ใช่ค่ะ อืม
ก็จะเสี่ยงทำให้เขาล้มหรือสะดุดล้มได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สภาพภายในบ้านนะคะพื้นเนี่ยควรที่จะเสมอกันนะคะแล้วก็ลักษณะของพื้นเนี่ยไม่ควรที่จะแข็งมากเกินไปนะคะอย่างเช่นแบบปูนซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ยควรที่จะหลีกเลี่ยงหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาเขาแบบล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีแบบภาวะเสี่ยงแบบกระดูกหักขึ้นมาได้ในภายหลังนะคะแล้วก็สิ่งของที่จะใช้ในการจัดวางที่บ้านเนี่ยควรจะจัดให้เป็นระเบียบนะคะชิดเข้ามุมไว้เนาะแล้วก็พยายามอย่าเปลี่ยนที่เก็บนะคะ
อืม อ่าค่ะ
เพราะถ้าหากว่าผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเนี่ยที่มีอายุมากแล้วเขาอาจจะมีภาวะของความจำเสื่อมได้ฉะนั้นการที่เราเก็บของวางของไว้ให้แบบเป็นที่เดียวกันอย่าเปลี่ยนเนี่ยทำให้เขาที่จะ
อืม
ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในบ้านได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ภายในที่บ้านเนี่ยควรที่จะมีแสงสว่างเพียงพอนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเดินในห้องโถงหรือทางเดินระหว่างห้องนอนห้องน้ำ
ค่ะ
สรุปก็คือในบ้านเนี่ยควรที่จะมีแสงสว่างให้เพียงพอในการเดินนะคะไม่งั้นก็จะมีการสะดุดล้มหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็ระบบไฟฟ้านะคะจะต้องแบบว่าดูแลให้เรียบร้อยนะคะถ้าหากอุปกรณ์ตัวไหนชำรุดเนี่ยควรจะนำไปซ่อมหรือไม่ก็นำไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะระบบน้ำประปาเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะมีภาวะรั่วซึมเนาะเพราะอาจจะทำให้แบบว่าเขาลื่นล้มอยู่ภายในบ้านหรือในห้องน้ำได้นะคะแล้วก็ควรเลือกใช้กระเบื้องนะคะชนิดที่กันลื่นเนาะหรือเป็นแผ่นพื้นผิวที่สัมผัสฝืดนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการล้มหรือลื่นล้มในภายหลังนะคะอย่างสุดท้ายก็คือหลีกเลี่ยงพื้นต่างระดับภายในบ้านที่จะเป็นแบบความชันหรือแบบว่าต้องดิ่งลงไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะทำให้เสี่ยงเขาล้มได้เหมือนกัน
อืม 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 ค่ะก็ถ้าเป็นไปได้เนาะพี่เติร์ดเราควรจะเป็นการเชื่อมห้องติดต่อกันโดยไม่มีทางลาดไม่มีธรณีประตูไม่มีประตู่เนาะ
อ่า ใช ก็คือให้แบบเป็นพื้นระดับเดียวกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะจะได้เคลื่อนย้ายง่ายเนาะค่ะถัดไปก็คือสภาพภายในบ้านอีกนะคะพี่เติร์ด
ค่ะ สภาพภายในบ้านนะคะถ้าหากว่าเป็นในกรณีของผู้สูงอายุในบ้านป่วยหรือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะควรที่จะมีอุปกรณ์เฉพาะอย่างเช่นวีลแชร์นะคะหรือเป็นไม้ช่วยในการช่วยเดินนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยที่ต้องนอนติดเตียงนะคะควรที่จะมีเตียงที่สามารถปรับระดับได้นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ขับถ่ายโดยที่มีผู้ดูแลดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืมค่ะถัดไปเนาะอย่างที่เรารู้กันเลยคือ ผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะเคลื่อนไหวได้ลำบากเนาะเราควรจะเลือกที่เราทำเลห้องนอนเนี่ยควรอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ลำบาก อ่า
แต่ในกรณีที่เราไม่สามารถปรับห้องนอนลงมาอยู่ชั้นหนึ่งได้ก็ต้องมีการขึ้นลงบันไดเกิดขึ้นนะคะอ่ย่างแรกที่สำคัญเลยบันไดเป็นพื้นต่างระดับค่ะเราควรจะติดไฟเพื่อให้มองเห็นความสูงต่ำของขั้นบันไดค่ะแล้วก็ควรติดตั้งราวจับเนาะเพื่อเป็นตัวพยุงสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเนี่ยที่เดินได้เนาะเพื่อขึ้นไปยังชั้น2หรืออีกแบบหนึ่งเลยค่ะพี่เติร์ดอย่างที่เราเห็นกันเป็นเก้าอี้ไฟฟ้านะคะตัวนี้ดีมาก
ค่ะ ใช ค่ะ อืม อืมก็จะสะดวกหน่อย
ใช่ค่ะย้ายตัวผู้ป่วยขึ้นเก้าอี้เนาะแล้วเก้าอี้ก็จะเคลื่อนเราไปอีกชั้นที่เราต้องการได้เลยค่ะ
ค่ะ
เนาะ ถัดไปจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำที่สำคัญเลย
ห้องน้ำเนี่ยสำคัญเลยนะคะพลาดไม่ได้เลยในส่วนของห้องน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่อย่างที่เรารู้กันเลยห้องน้ำอย่างแรกเข้าไปปุ๊บประตูต้องเป็นบานเลื่อนนะคะเพื่อที่วีลแชร์เนี่ยจะเข้าไปได้
อืม
พื้นผิวก็ควรเป็นแบบฝืดค่ะเพื่อหรือเป็นแบบหยาบเนาะเพื่อป้องกันการลื่นการล้มและควรจะแยกโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจนเลยค่ะโถสุขภัณฑ์เนาะควรจะติดตั้งราวจับเพื่อเป็นความมั่นคงแล้วก็พยุงตัวให้ผู้สูงอายุ
อา ค่ะ เวลาลุกขึ้นอา
ใช่ค่ะก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ 43-45 เซนติเมตรนะคะพี่เติร์ดถัดมาเป็นช่องฝักบัวค่ะโซนเปียกเนาะควรจะมี
อา
เก้าอี้สำหรับนั่งอาบน้ำค่ะอย่างที่รู้กันก็คืออาจจะยืนผู้ป่วยผู้สูงอายุยืนได้ไม่นานอย่างเงี้ยเนาะพี่เติร์ดเนาะฝักบัวก็ควรจะเป็นที่แบบปรับระดับขึ้นลงได้หยิบได้ง่ายใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตั้งราวจับอยู่ในโซนเปียกด้วยนะคะ
อืม ปรับระดับได้ ค่ะ อืม
ถัดมาเป็นอ่างล้างหน้านะคะอ่างล้างหน้าที่เราควรเลือกนะคะควรจะเป็นแบบเว้าอ่ะใช่ค่ะพี่เติร์ดแล้วก็เข็นวีลแชร์เข้าไปเนาะเป็นแบบเว้าพอเสร็จแล้วก๊อกน้ำของเราค่ะก็ต้องสะดวกกับการที่เราจะใช้วีลแชร์ด้วยเนาะก็ควรสูงประมาณ75เซนติเมตรนะคะใช่จะได้ใช้ได้สะดวก
เว้า อา ค่ะ แล้วก็ลักษณะของ
ค่ะที่ ค่ะ
ก๊อกน้ำควรจะเป็นแบบว่าเปิดปิดอย่างนี้ขึ้นใช่ไม่แบบเป็นแบบหมุนๆเนี่ยอาจจะยากไปสำหรับเขานะคะ
เปิดขึ้น ดันขึ้นจะง่าย อ่ ใช่ ค่ะ ที่สำคัญเลยในห้องน้ำนะคะลืมไม่ได้เลยคืออุปกรณ์สื่อสารค่ะ
อา
จะวอจะออดจะกลิ่งได้หมดเลยเวลาเกิดภาวะฉุกเฉินหรือว่าผู้สูงอายุผู้ป่วยเนี่ยอยากได้ความช่วยเหลือนะเราจะได้เข้าไปช่วยทันได้เนาะค่ะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ถัดไปที่สำคัญเหมือนกันก็คือห้องนอนค่ะพี่เติร์ด
อืมตอนนี้สำคัญเลยนะคะ
ใช่ค่ะห้องนอนเนี่ยตำแหน่งแล้วก็ทิศทางเนาะเราควรจะเลือกห้องที่มีแสง
อืม
หรือการระบายอากาศได้ดีค่ะแล้วก็ต้องในห้องเนี่ยต้องมีแสงสว่างเพียงพอเนาะเตียงนอนควรเลือกที่ความสูงค่ะเหมาะกับตัวผู้ป่วยเองไม่เตี้ยเกินไปไม่สูงเกินไปใช่ค่ะเพราะว่าเวลาลุกยืนหรือย้ายตัวเนี่ยจะได้ง่ายเนาะ
อืม ไม่สูงเกินไป
ทีนี้ทางเดินเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันจัดสภาพภายในบ้านเลยควรจัดของให้เป็นระเบียบไม่เกะกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควรจะมีไฟเนาะตอนกลางคืนลุกขึ้นมาเราอาจจะมีไฟบอกทางว่าโอเคทางนี้จะไปห้องน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม อา
ผู้สูงอายุจะได้เห็นได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็พูดถึงตู้เสื้อผ้าก็ควรจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ช่องระหว่างเข้าไปเนี่ยสามารถวีลแชร์เข้าไปได้นะพี่เติร์ด
อาก็คือกว้างๆหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอเปิดตู้ออกมาค่ะชั้นต่างๆเนี่ยควรอยู่ในระยะที่เหมาะสม
เอื้อมหยิบได้อา
แต่งตัวเองได้มีหรือจะมีเก้าอี้อะไรอย่างนี้นะคะบางทีเรามีเก้าอี้นั่งภายในห้องเราควรเลือกเก้าอี้เนาะที่เป็นแบบ
อา
มี
มีที่จับด้านข้าง
ใช่มีที่เท้าแขนเวลาลุกพยุงตัวขึ้นเนี่ยก็จะง่ายค่ะแล้วก็ในห้องนอนก็สำคัญเหมือนกันอย่าลืมกลิ้งออดหรือว่าวอ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกแบบนึงอันนี้ก็จะง่ายเหมือนกันอันนี้จะเห็นครบเลยค่ะอันนี้เป็นเตียงนอนแบบปรับระดับได้
อืม เตียงแบบปรับได้ใช่
ไอตัวเตียงนอนปรับระดับเนี่ยดีนะคะพี่เติร์ดเนาะแบบว่าสามารถเลือกได้จะสูงจะต่ำเคลื่อนย้ายตัวขึ้นลงเตียงจะง่ายขึ้นอย่างในรูปก็เห็นว่าประตูห้องนอนเหมือนกันเป็นแบบบานเลื่อนแล้วก็มีราวจับ
อา บานเลื่อนแล้วก็กว้างอา
ใช่ค่ะ ห้องครัวผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยสามารถเข้าครัวได้เหมือนกันเนาะพี่เติร์ด
ได้ค่ะ
แต่เราอาจจะต้องปรับห้องครัวเนาะให้เหมาะสมกับเขาหน่อยนะคะก็คือเราเลือกระดับโต๊ะหรือว่าเคาน์เตอร์เนี่ยสูงประมาณ 80-85 เซนติเมตรนะคะแล้วก็ปลั๊กไฟที่เราจะติดตั้งเนี่ยไม่ควรติดตั้งไว้ที่พื้น
อ่า
เพราะถ้าติดตั้งที่พื้นในกรณีที่ผู้สูงอายุยืนเดินได้แล้วต้องก้มอีก
อืมก็จะเสี่ยงหน้ามืดอีกอะไรอีก
หน้ามืด เซ ล้ม ทีนี้เราก็อ่างล้างจานเราควรที่จะเป็นข้างใต้แบบโล่งเพื่อให้วีลแชร์เนี่ยสามารถเข้าไปได้ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็อย่าลืมตรวจเช็คเนาะระบบน้ำรั่วต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าไปได้ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกเตาหรือตู้เย็นไม่ควรวางไว้ในมุม เพื่อที่วีลแชร์จะได้ใช้เข้าไปได้อย่างสะดวกนะคะแล้วก็ตู้บางบ้านเนาะมี
อืม
shelf อยู่ทางด้านบนใส่เครื่องปรุงจานเจออะไรอย่างเงี้ยก็ควรอยู่ในระดับที่รถเข็นสามารถเอื้อมได้อยู่ประมาณ
อืม
150-168 เซนติเมตรนะคะพี่เติร์ด
ค่ะ
ใช่ค่ะ ถัดไปเนาะทานข้าวร่วมกัน
ก็โต๊ะทานข้าว
ก็ควรที่ความสูงของโต๊ะอาหารนะคะก็ควรจะอยู่ประมาณ 75 เซนติเมตรด้านล่างโล่งเปิดโล่งเนาะเพื่อวีลแชร์เนี่ยสามารถเข้าไปทานได้ใช่ค่ะอย่างในรูปที่เราเห็นกันเลยพื้นจะโล่งอำนวยความสะดวกให้คนผู้สูงอายุกับผู้ป่วยตลอดเลย
เสียบเข้าไปได้อืม อืม
ค่ะ
ค่ะในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะคะหากว่าบ้านไหนเนี่ยอยากที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะก็คือ น้องเนี่ยจะต้องแบบว่าอยู่แล้วแบบว่าให้ความเพลิดเพลินกับผู้สูงอายุหรือคนไข้นะคะมากกว่าที่จะไปเป็นภาระให้เขาเนาะแล้วก็ควรเตรียมพื้นที่และอุปกรณ์ในการเลี้ยงเนี่ยให้พร้อมแล้วก็
อ่า <laughs>
มีความสะอาดสะอ้านนะคะอยู่สม่ำเสมอเนาะ
ค่ะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยดีนะคะพี่เติร์ดช่วยลด
ลดภาวะความเครียดความเหงา
อ่า ลดความโดดเดี่ยวใช่เวลาอยู่บ้านเนาะ
ของผู้สูงอายุ ใช่ ก็เหมือนกับว่าจะได้แบบมีเพื่อนเล่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับการปรับพื้นที่บ้านแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุหรือเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คราวนี้นะคะที่ศูนย์ของเรานะคะศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดและสมองคินนะคะของเรานะคะมีที่พักนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะในด้านล่างนะคะจะมีแถบขึ้นเบอร์โทรไว้อยู่หรือสนใจที่จะสอบถามหรือมีข้อเสนอแนะสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ค่ะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆได้เนาะเพราะศูนย์ของเราค่ะเราปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนาะให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุทุกอย่างจะช่วยอำนวยความสะดวกกับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทุกอย่างเลยใช่
ให้เหมาะสม ใช่ ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะพี่เติร์ด
ตั้งอยู่ที่ซอยนาฏนิวาสนะคะซอย18นะคะ
อืม ค่ะ ใช่ถ้าอยากนัดสอบถามเข้ามาดูศูนย์สามารถโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักกายภาพบำบัดเติร์ดนะคะแล้วก็เตยจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าอาทิตย์ต่อไปเรามีเรื่องอะไรจะมาพูดมาคุยนะคะสามารถที่จะรอติดตามชมได้ในอาทิตย์ถัดไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ